สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
มาตลาดนกฮูกพี่น้อง
กุสุมา กุสุมา วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตลาดนกฮูกค่ะ
นกฮูกคือที่ไหนอะ
นกฮูกอยู่ใกล้บ้านนี่
บ้านใด
รักละบ้านเปิดเพิ่นที่
ดีนะวันนี้เขาจะไม่ได้เปิดเพลงไหม ทำทั้งไหน
ใครเข้าไปข้างในก็ ใครเข้าไปข้างในมันอาจจะเปิดเพลงก็ได้ ลิขสิทธิ์ ไปค่ะพี่น้อง พากันนอนหัวกระตื่น
บอกว่ารอไลฟ์สดรอก่อนเลย เปิดกระจกเรียน แอร์บ่เย็น
เอาไปยัง
โอ้โหเดี๋ยวมื้อจะไปให้เพิ่นเช็ค
ไปกดไอ้นี่บ่แม่นไปกดถึง AC อีหยังมันบ่
บ่ใช่ขนาดแต่น้ำยาหรือบ่สั่น
บ่
เอาแม่เรื่องค้ากันไปอันเติมน้ำยาแอร์แต่ ยังว่าซื้อน้ำยาแอร์หัวถ้าไปเช็คน้ำยามาเขาก็ว่า
ไปนะพี่น้อง ตลาดนกฮูกจังหวัดนนทบุรี อยู่เลียง เมืองนนท์ หากินข้าวเขาก็นอนหัวกระตื่น ปลุกยากซะเหลือเกิน ผู้ใดก็ได้ <laughs> แต่ละคนมีแต่ผู้เพลียๆ เข้าไปกินก่อนเด้อ หิว
กินแล้วย่างเนี่ย
หิว หิวแฮง
ไปร้านเดิม
พี่น้อง มื้อนี้คนสิบ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่า มันเป็นวันธรรมดา ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ ของขายก็จะหลาย ของเสื้อผ้ามือสองแม่ติ๋มชอบ <laughs>
แต่ยูทูบเบอร์
เนี่ยเพลงมาแล้วลิขสิทธิ์มาแล้ว เพลงนี้
เว้าแน่เว้าแน่เว้าแน่
เพลงนี้ลิขสิทธิ์เต็มๆเลย มาทางนี้มาทางพี่ นี่เลยลิขสิทธิ์เต็มๆเลยเพลงนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยว
โอ้ยมันเป็นปิดบ่เนาะก็เป็นมืดๆ ย่างเข้าไปนั่นนี่
มันคือเงียบ
อย่าบ้าปิด บ่ปิดบ่ปิดบ่ปิดบ่มีคนซื้อ บ่ปิดบ่มีคนซื้อ
ตรงนี้คน นี่ได้กินแล้ววันนี้ เออใครยังมีเสียงเพลง
เอ้ามีติ๋มก็ไปย่างนำหมู่คือย่างนำก้น
ร้านไหน
หิวคือกันนี่ล่ะ ใครๆก็หิวอะตอนนี้นะ ทั้งหิวทั้งง่วงสารพัด นั่นแหละร้านนั้นน่ะลูก
นั่นมาใกล้เสียงเพลงอีกล่ะ
ร้านนี้แหละ
ไปแวะนี้ร้านนี้จ้ะ
ร้านนี้แหละแม่
โปรโมทร้านเลย
ต่อโต๊ะให้หน่อยครับพี่ ได้ครับ ร้านนี้แจ่วฮ้อนอร่อยมาก
นี่คือไม่ใช่ลิขสิทธิ์ใช่ไหม
เต็มเต็ม
เต็มเต็มบอกเอาบอกทำไมสนะบอก เหลืออีก3 นาทีคุณ
สั่งเลยแม่ สั่งอาหารเลย
เต็มเต็มได้เหนียว
บอกกับบ่อยู่คือเก่า <laughs> แม่เอา แจ่วฮ้อนหน่อย
3 นาที
เขียนได้ไหม
อ่ะ เอามันจะแดงดิ
เขียนใส่เขียวกันนี้
ประตูตำหัวโนพี่บอกค่ะ ประตูรถบ่หรือประตูเฮียน เซาโนเหมือนเดิม มาต้องแผลแล้ว ประตูรถ ประตูรถ
อันนั้นเขา
ประตูรถอันเลี่ยมเลี่ยมย้วนประตูไหม
ประตูรถมวยแม่เนาะ
เขาลุกก็ประมาณถึงกันเขาลุกขึ้นปึ๊บรวมนะ
แจ่วฮ้อนกับหยังอีก แจ่วฮ้อนเนื้อ
พอดีอันนี้นี่เล่น
แจ่วฮ้อนสองชุด อ่ะ
เอาเขียนเอาไปเขียนเอา
เอาอีกสองทีมเหรอ หลายคักแล้ว
ไม่ยัง
ยำหอยแครง
แจ่วหอยแครง
<coughs> เดี๋ยว ยำหอยแครงบ่ ฝากถือหน่อยแม่
แม่มื้อนี้เราไปย่างโซนใหม่บ่ ไปตลาดไปตาซางเก่ามันดูเบื่อแล้ว
ถ้าเขาไล่อ่ะ
ส่วนไหนไหน
ถ้าเขาไล่สุดติดลิขสิทธิ์บ่เขาไม่ได้เปิด บ่เป็นยังไง
คำว่าเปิดทางไว้ไหนกับว่าเป็นหยัง
เออ
ยำหอยแครงบ่มีบ่มีบ่
คนถามหาไลฟ์สดนะ
มีอยู่มั้ง หอย แมงภู่นึ่งหอยแครงลวกเผา
อืม
เอายังอีก
ลืมไปว่า
อ๋อแม่สิเอานี่บ่ถ้าจันพ่อปุ้ยบ่เอา
ใส่กินได้ไหม
บ่บ่อันอ่านให้ฟัง
ยำ
ตั้งใช้ขวดน้ำอะไรกันเลย
ซื่อๆเนื้อลายลวกจิ้ม
เรามีกำลังมีปัญหากันว่าสิทำอะไร
เนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลายสอง
ปวดแล้ว
อยากกินแต่น้องไม่หิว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 
อื หิวบ่ยอมตื่น
ตื่นอยู่ได้หลายเนี่ยตื่นมาเลย
หกกระทุ่มกลัวผมก็พากัน
อาบน้ำบ่นี่
อีหลีบอกค่ะ
ลูกแล้ว เออ
อาบน้ำบ่นี่
อาบแล้วก่อนนอน
ยังบ่ได้ตัวตื่น
เอาอะไรอ่าน
แขน
ขึ้นแม่นอยู่เอาอย่าง
ไหม เอาหนูอาบแล้ว
ฉันแจ่วฮ้อนละสองชุด แล้วมียำหอยแครงเนื้อน่องลายสอง
เอาซ้ำนี้ก่อนบ่
พี่ตำบักหุ่งซองถุงอยู่ห้องไหม
บอก
เอาอย่าคือบ่กิน
คือว่าถือมา
เออเดี๋ยวไปเอารอบดึก
กินเราดึก
รอบ midnight
ดึก
ก็ได้
รอบ midnight
เพิ่นหิวเขามันสั่งมาเพิ่นนึกว่าแต่บ่พากันตื่น
จ้ะ เอาซ้ำนี้ก่อนเอาซ้ำนี้ก่อน
หนูเห็นมันมีทุเรียนขายอยู่ในแกบอ่ะหนูว่าสิสั่ง
อันเนี้ยเนื้อน่อง
เอาฟังเอาซ้ำนี้ก่อนบ่
เอาเท่านี้ก่อนนะ เนื้อน่องลายยำหอยแครงแล้วก็แจ่วฮ้อนสองชุด
ขอน้ำหน่อยหิวน้ำเลยคอแห้ง
เสริมน้ำไหม
เอาแจ่วฮ้อนรวม
แม่เอาน้ำอะไร
น้ำเปล่าจ้ะคอแห้ง
เออ
ยูทูบเบอร์ไทย
เอายังอีก
แม่ไทยเอียงน่ะ
ทายคน
มันเห็นคนอยู่เหรอ แกง
เห็นใครวะเห็นใครวะ
คลิปก้อน8 นาทีแล้ว
เห็นใครวะเนี่ย
เห็นเต็มกล้องเลย
เห็นใครวะ
ใช่
เต็ม
เห็นใครอยู่ปะ
โอเคค่ะนี่ค่ะ เจอกัน
อะไรมาแล้วนะคะอะไรตอนนี้เลย
อุ้ยเหยียบตีนขอโทษจ้า อู้เด็กเสิร์ฟไหม เด็กเสิร์ฟ ของพี่เอาโค้กนะหนู
ต้องไปตีปูดิ
ออฟได้บ่นี่ออฟได้บ่นี่เด็กเสิร์ฟบ่นี่อุ้ยบ่เอาบ่เอาบ่เอา บ่ชอบบ่ชอบ โอ้นี่แห้งตัวไก่นี่แห้งตัวไก่
ตกใจ
แม่เอาน้ำอะไร
ตัวไก่นี่ บ่ได้บ่ได้ แต่ละคน
โมได้
นั่นน่ะบ่ได้
พี่ชายเอาอะไร
อุ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ น้องหญิงเอาไหม นะน้องหญิงพูดใหม่ที่เมื่อกี้พูดอะไรนะ
พี่ชายอะไร
พี่ชายอะไร เออ
เรามาแบบนี้เราสบายใจดีนะเราก็ปล่อยวาง
เออ เออเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองใช่ไหมน้องหญิงเออเออเออน้องติ๋มสาธุ
แล้วทุกอย่างจะดีเองสาธุ
ว้าย
ผู้ใดบังคับให้ใส่เสื้อมาเนาะบัดนี้
ฉันเห็นในแพงใส่ฉันก็เลยอยากใส่ ฉันเห็นในแพงใส่ฉันเลยใส่